40 ล้านวิวแล้วนะครับที่รัก MV คั่นกูของไบร์ทวินแรงดีไม่มีหยุด ประวัติศาสตร์รักต้องจารึกสำหรับเพลงที่เปรียบเสมือนบทเพลงที่ทำให้เราได้ทำความรู้จักกับสองนักแสดงสุดฮอตอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารีและวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร ต้องบอกเลยว่าคือเพลงคั่นกู ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับซีรีส์ที่ทั้งสองเล่นด้วยกัน โดยเพลงนี้ได้ทั้งนำพาความทรงจำดีๆเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องและโมเมนต์ฟินๆต่างๆมากมายมาสู่แฟนๆจวบจนทุกวันนี้ เรียกได้ว่าเพลงคั่นกูนี้เป็นเพลงแรกที่สร้างปรากฏการณ์ความรักความสัมพันธ์ดีๆให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ และถึงแม้ว่าชื่อคนร้องจะเป็นไบร์ทวชิรวิชญ์แต่พี่ไบร์ทก็จูงมือน้องวินมาร่วมเล่น MV ด้วย จึงถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงของทั้งคู่เลยก็ว่าได้ และถึงแม้เพลงนี้จะปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาให้ฟังกันสักพักแล้ว แต่ก็ยังคงได้การตอบรับจากแฟนๆ อย่างดีเยี่ยม ล่าสุดเพลงคั่นกูก็มียอดวิวทะลุ 40 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อย เหล่าแฟนคลับต่างพากันเข้ามาแสดงความยินดี พร้อมกับคอมเมนต์กันถล่มทลาย กับแฮชแท็กคั่นกู MV 40M จึงกลายเป็นอีกแฮชแท็กหนึ่งที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในวันนี้ โดยหนุ่มไบร์ทได้โพสต์ขอบคุณแฟนๆ ทั่วโลกด้วยข้อความทางทวิตเตอร์ว่าขอบคุณทุกๆวิวเลยนะครับ เกินฝันจริงๆ สำหรับเพลงแรก ฝากติดตามผลงานเพลงต่อๆไปด้วยนะครับ เร็วๆนี้แน่นอน ตัวย่อ Night Time นี่เราวิ่งในสวนกัน 40 ล้านรอบแล้วนะ @วินเมธวิน 55 และงานนี้น้องวินก็เข้ามาตอบทวิตด้วยข้อความขำๆว่าวิ่งจนผอมแล้วนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะน่ารักไปถึงไหนบอกมาสิพ่อคุณทั้งสอง เล่นเอาเหล่าชาวบ้านไบร์ทวินถึงกับยิ้มกว้างปากบานไปถึงสุวรรณภูมิแล้วจ้า